รื่องเพื่อนรักแมวสองเมือง สองแมวใกล้ชิดแสนผูกพัน เล่นสนุกทุกวี่วัน แบ่งปันเรื่องราวให้กันทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งจะต้องห่าง แยกย้ายไปคนละทาง ต่างให้สัญญากันว่า เราจะส่งข่าวหากันบ่อยๆ ครอบครัวของเจ้าเปิด เดินทางสู่เมืองเลอะเทอะ เพราะคุณพ่อเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ครอบครัวของเจ้าสามสีไปเมืองไกล ชื่อเมืองห้าสีนู่นไง เพราะคุณแม่กลับไปดูแลคุณยาย สวัสดีสามสีเพื่อนสี สวัสดีสามสีเพื่อนสี เช้านี้ฉันกินแซนด์วิชปลาหมึก แล้วนายกินอะไรฉันอยากรู้จัง สวัสดีเปิดเพื่อนรัก สวัสดีเปิดเพื่อนรัก มื้อเช้าของฉันนั้นกินผัก ทั้งข้าวเหนียวกับหมูปิ้งด้วยจ้ะ ขนมถุงนี้อร่อยมาก มีรสชาติหลายหลาก ฉันอยากให้นายได้ชิมทักอันจัง เมืองนี้ก็มีขนมถุงเหมือนกัน แต่ฉันชอบขนมที่คุณยายทำให้มากกว่า ถ้านายได้กินนะ นายคงจะขออีกชิ้น เมืองของฉันมีข้าวกล่องเยอะแยะ ฉันเลือกไม่ถูกเลยแหละ ว่าจะกินบะหมี่หรือกินข้าว มื้อเที่ยงของฉันอร่อยไม่เบา เพราะคุณยายเก็บไข่ในเล้า เป็นกับข้าวที่ฉันกิน บ่ายๆอากาศร้อนนิดหน่อย ฉันดื่มน้ำขวดแช่เย็นบ่อยๆ ถึงค่อยรู้สึกชุ่มใจ ฉันก็ดื่มบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ทุกวันหรอกนะ เพราะมีกระติกไว้ใช้ไงล่ะ มื้อเย็นฉันมักกินตามใจ ซื้ออาหารมามากมาย สุดท้ายกลับกินไม่ไหว มื้อค่ำฉันกินอาหารง่ายๆ ปรุงสุกสะอาดสุกใหม่
นะ
กินจนหมดจานได้ เหลือทิ้งเพียงเศษเล็กๆ คุณแม่พาฉันไปสนามเด็กเล่น เมืองนี้ใหญ่อย่างภาพที่เห็น ไว้มาเล่นด้วยกันนะสามสี ขอบใจนะเปิดเพื่อนแสนดี ฉันอยากให้นายมาเที่ยวที่นี่เหมือนกัน ลองดูภาพเมืองของฉันสิ ทำไมบ้านเมืองของเธอดูสะอาดจัง ก็เพราะทุกคนช่วยกันแยกขยะยังไงล่ะ ถังขยะสีเขียว คือสั่งถังขยะอินทรีย์ ทิ้งเศษใบไม้และเศษอาหาร ถังขยะสีน้ำเงิน คือขยะทั่วไป
ม
เช่น ซองไข่ใส่ขนม
อม
กล่องโฟม ที่ย่อยสลายยาก ถังสีเหลือง
น
ขยะรีไซเคิล เช่นกล่องนม กระดาษ แก้ว
อิ
ขวดพลาสติก
อะ
และกระป๋องโลหะ
อม
ถังสีส้ม
ไอ
ใส่ขยะอันตราย
ไอ
เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ
อี
แบตเตอรี่
เอ็ง
ถังสีแดง ถังสุดท้าย
ละ
คือขยะติดเชื้อ
อะ
เช่นเข็มฉีดยา หน้ากากอนามัยผู้ป่วย ถ้านายแยกขยะเอาไว้
อี
เมืองของนายน่าจะสวยดี ขอบคุณสามสีเพื่อนรัก
อี
ที่ช่วยแนะนำให้ฉันทำดี
เย
ฉันรู้จักถังขยะห้าสี
เลย
เมืองของฉันต้องสะอาดดีแน่เลย บ๊ายบาย